แถวหน้ากระดานแถวเดี่ยว ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ ใช้ในโอกาสทำการตรวจแถว ใช้ในการจัดความสูงของผู้ปฏิบัติเพื่อใช้ในการจัดแถวในรูปแบบต่างๆ คำบอกหน้ากระดานแถวเดี่ยว ฮาย การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกหน้ากระดานแถวเดี่ยว ฮาย ให้ผู้ปฏิบัติวิ่งมาเข้าแถวตามลำดับไหล่ด้านหน้าผู้เรียกแถว คนสูงสุดของแถวเป็นหลัก ยืนหันหน้าเข้าหาผู้เรียกแถว ห่างจากผู้เรียกแถวประมาณ6ก้าวจากนั้นให้คนอื่นๆ วิ่งมาเข้าแถวเรียงตามลำดับไหล่ไปทางซ้ายของคนหัวแถว โดยผู้ปฏิบัติทุกคนกระโดดในลักษณะกระโดดสองเท้าพร้อมกัน มือกำหลวมอยู่บริเวณราวนม จากนั้นให้ผู้ปฏิบัติคนแรกเหลียวมองดูผู้ปฏิบัติคนอื่น ถ้าเห็นว่ารูปแถวเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปฏิบัติทุกคนนับ 1แล้วจึงหยุดกระโดด ฟันมือทั้งสองข้างลง กลับมาอยู่ในลักษณะท่าตรง พร้อมกับยกมือซ้ายขึ้นมาตบบริเวณสะโพกซ้าย ประมาณแนวเข็มขัด นิ้วทั้ง 5 เรียงชิดติดกัน ปลายนิ้วอยู่บริเวณตะเข็บกางเกง ศอกซ้ายกางออกเสมอลำตัว แล้วเปล่งเสียง เอ๊ะ ให้คนที่อยู่ถัดไปทางซ้าย จากหัวแถวนำแขนขวาของตน ไปแตะจดกับปลายศอกซ้ายของคนที่อยู่ถัดไปทางหัวแถว พร้อมสะบัดหน้ามองทางขวา พร้อมกับก้มดูแนวปลายเท้าให้เสมอกัน แล้วสะบัดหน้าไปทางขวา และเมื่อได้ยินคำบอก นิ่ง ให้ทุกคนสะบัดหน้ากลับมองตรงไปด้านหน้า พร้อมกับลดมือซ้ายกลับมาอยู่ในลักษณะท่าตรง อย่างรวดเร็วและแข็งแรง